ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Porche Station ที่ร้างมานานแล้วพรุ่งนี้เราจะถ่ายคลิปหนึ่งวันของเราพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ที่สองตุลาสองห้าหกสี่เนาะก็คือวันเสาร์แต่ว่าเราไม่ได้ว่างเรามีสอบ Final Calculus ก็คือเดี๋ยวคนสงสัยว่าเราเรียนอะไรแบบคนไม่รู้ก็คือเราเรียนเภสัชปีหนึ่งของมหาวิทยาลัยศิลปากรทุกคนแล้วเราก็กำลังจะไปนอนแต่ว่าปกติเนี่ยเรานอนแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งนู่นแต่ว่า
วันนี้เหมือนแบบจะไม่ค่อยไม่ไม่สบาย ก็เลยจะนอนไวนิดนึงเพื่อจะหายไม่สบาย หายซมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หวังว่าพรุ่งนี้เราจะสอบแคลได้ออกมาดีนะทุกคน ก็ไปนอนดีกว่า
เลียวเกินไปไหมวะเนี่ย ง่วงนอน ไปอาบน้ำ โอ้ยง่วงนอนตอนนี้กี่โมงแล้ว แปดโมงครึ่งอีกครึ่งชั่วโมงสอบ ปกติจะทำผมแบบนี้แหละเพราะว่าขี้เกียจเกาแต่ว่า สอบมันก็ควรจะเนียบๆหน่อยซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยเพราะมันสอบออนไลน์แต่ว่าทำพอเป็นพิธีแบบต่อจิตใจ ยิบวีเป็นเรื่องปกตินะทุกคนก็ห้องใครมันก็รกไม่ห้องเราเนี่ยแหละรก ห้องรกเพราะว่า อัวชอบรื้อไง เชโด เป็นเวลาแปดโมงสี่สิบสี่แล้ว อีกสิบหกนาทีเราจะต้องสอบ
อนุพันธ์ลำดับสองมากกว่าศูนย์โค้งหงายอนุพันธ์ลำดับสองมากกว่าศูนย์โค้งคว่ำพหุนามแมคลอรินจับ a เท่ากับศูนย์ ก็อินทิเกรตมา
โอเคโอเค ไปจ้าเข้าห้องสอบของเรา
ข้อสอบอยู่ใน Google Classroom แล้ว ลงไปทำได้
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงครึ่งซึ่งตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเลยคือปกติกินข้าวสองมื้ออยู่แล้วนะแต่ว่าปกติมันไม่ได้หิวไงแต่ว่าวันนี้มันเป็นเหมือนแบบมันสอบแล้วมันใช้สมองเยอะใช่ไหมแล้วมันหิวมากแล้วก็ข้อสอบที่ทำไปก็คือเกือบทำไม่ทันแล้วเหลือห้านาทีส่งทันโอเคไปกินข้าวหิวหิวหิวแล้วก็เวลากินข้าวจะต้องดูการ์ตูนไปด้วย ไปกินข้าวก็วันนี้เราดูอนิเมะเรื่องอุรามิจิโอนิซังนะดูจะจบแล้ว
神のおぼし召しか。学園のスターが帰るはずの寮は押しつぶされ。
แสงดาวกระทบที่เขาฉัน นับประสาอะไรกับหัวใจ เธอตอนนี้ที่เปลี่ยนจากฉันไป แล้วก็เป็นช่วงเวลากวาดห้องนะทุกคนก่อนที่ห้องเราจะกลายเป็นรังหนูนะ ซึ่งเป็นคนที่กวาดได้นะ แต่เป็นคนที่ไม่ชอบถูพื้นอะคือแบบเราขี้เกียจซักผ้าถูอะแบบโอ้ยขี้เกียจตอนแรกอะเคยใช้แบบไม้ถูแล้ว แต่ว่ามันไม่โอเคอะมันมันลำบากเกินไปก็เลยใช้ผ้าถู ซึ่ง ก็ขี้เกียจอยู่ดี ใครเห็นว่าแบบอยากรู้เขียนว่าอะไร คือมันเขียนว่าปิดตู้เย็นให้สนิท คือมันมีอยู่คืนหนึ่งอะทั้งคืนเลย คือเราปิดตู้เย็นไว้สนิทเว้ย แล้วก็ตื่นแบบตื่นมาเปิดตู้เย็นแล้วก็แบบ อ้าว ปิดไม่สนิท นั่นแหละแย่เลย ก็เลยเขียนไว้เป็นวิธีจะได้ไม่ลืมปิด ก็วันนี้สอบแคลคูลัสไปใช่ไหม แต่ว่าเสาร์หน้าสอบ Gen Chem เรื่องปริมาณสารกับแก๊ส ซึ่งเคมีเนี่ยเป็นวิชาที่เราห่วยแตกที่สุดแล้วนะ อย่างคณิตเนี่ยยังโอเคนะ แต่เคมีนี่คือไม่ไหวเลยโหส่วนเสาร์หน้าหน้านี่ present intro pharm ก็คือวิชาของแบบเภสัชอะแล้วก็ต่อไปอาทิตย์หน้าหน้าสอบ Gen Bio อีกสองบท ตายแน่ๆเลย หวังว่าเราจะสอบผ่านนะ <laughs> โอเค อ่านหนังสือกันเนาะ
あらちゃちゃやりびたびびんらばりあんびんらんでんらんどわばりばたばりばり。
พอหิวข้าวเลิกเมื่อยแล้วด้วย เอื้อ อ่านไปประมาณเท่าไหร่ประมาณประมาณสี่สิบนาทีเนาะก็พอแล้ววันนี้กินข้าวอาบน้ำนอน แต่ว่าที่อ่านหนังสือวันนี้เพราะว่าพรุ่งนี้คือวันอาทิตย์วันอาทิตย์เราจะ relax ไม่ทำอะไรเลย นอน นอนอ่านนิยาย ดูการ์ตูน นอน ส่วนตอนนี้เราไปกินข้าวดีกว่า หิวข้าวแล้ว
どうしたの？さ、さゆりさんに何が？
さゆりさんがロックランでとっても良い子でしょうを取ったの。
ก็เหลือน้ำดื่มอยู่เพียงน้อยนิดเพราะฉะนั้นต้องลงไปกรอกน้ำแล้วก็ลงไปทิ้งขยะด้วย จะเห็นว่าทั้งวันไม่ออกจากห้องเลยใช่ก็คือแทบไม่ออกจากห้องเลย ถ้าไม่ลงไปทิ้งขยะกรอกน้ำหรือซื้อข้าวก็คือจะอยู่ห้องตลอดเวลา เย่ อื เย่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  เดี๋ยวนะ มันก็จะเหมือนตอนเช้าเป๊ะเลย คือเดินเอาจานเข้ามาพร้อมกับร้องเพลง คือชีวิตเรามันเป็นลูปแบบนั้นนะทุกคน มันน่าเบื่อใช่ไหม
ในวันนี้ฉันต้องเผชิญความไหวสั่นอยู่ภายในใจ กลัวการที่เรา
กวาดห้องตอนบ่าย แต่อยากถูพื้นตอนสามทุ่ม ก็คือตอนนี้เวลาสี่ทุ่มแล้ว ซึ่งช่วงเวลาที่ไม่ได้ถ่ายคลิปก็คือเป็นนอนเล่นมือถือ แล้วก็ดูคลิปพวก YouTube อะไรพวกนี้ไปเรื่อยเปื่อยหมดเลย ซึ่งตอนนี้ก็ได้เวลาอาบน้ำแปรงฟันแล้ว <laughs> ช่วงเวลาเช่นเคย ยังกับคลิป skincare routine เนี่ย นี่นะ เฮ้อเปิดคอมดีกว่า
โอเค ก็ ทำนู่นทำนี่ทำนั่น ไปนอนได้แล้วทุกคน vlog หนึ่งวันของเราก็จบลงแล้ว ไม่รู้ว่าจะมีคนดูหรือเปล่า เพราะว่าเราห่างหายจาก YouTube ไปนานมาก แต่ก็ขอบคุณที่ยังติดตามกันนะ โอเค ฝันดี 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 บ๊ายบาย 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 บาย